สวัสดีค่ะแดงนะคะ วันนี้นะคะแดงก็จะมาเปิด Favorite Cleansing Product กันค่ะ คลิปนี้นะคะแดงขอออกตัวก่อนเลยว่า No spon นะคะ ซื้อเองจ่ายเองทุกบาททุกบิลนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้แดงเคยทำคลิปที่เป็นเปิดกูเกี่ยวกับสกินแคร์ซึ่งเป็นหมวดของการบำรุงไปเนาะก็มีคนนะคะหลังไมค์มาว่าแบบเออแดงใช้โฟมล้างหน้าตัวไหนใช้โทนเนอร์ไหมใช้ cleansing ไหมใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้แดงก็เลยจะมาทำคลิปที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดหน้าแบบทั้งหมดเลยที่แดงใช้อยู่นะ แล้วก็คลิปนี้นะคะแดงจะหยิบยกเฉพาะตัวที่แดงใช้บ่อย หรือใช้แล้วชอบใช้เป็นประจำเท่านั้นนะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกของการทำความสะอาดหน้านะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Biore Makeup Remover Perfect Cleansing Water นะคะ อันนี้จะเป็นสูตร Acne Care นะคะ หรือก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวบอบบาง เป็นสิวง่าย หรือผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะ ก็คือด้วยความที่แบบนางอะเป็นคนแบบผิวมันเนาะ สิวอะมันก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะเป็นสูตรน้ำ คือนางอะเคยใช้ Remover ที่แบบเป็นสูตรแบบน้ำมันมาก่อนซึ่งไอตัวน้ำมันที่เคยใช้มาเนี่ย เวลาแดงคลีนไปแล้วอ่ะหรือล้างออกไปแล้วอ่ะ แล้วแดงจะไม่ได้ล้างหน้าทันที ไม่ได้แบบไปอาบน้ำโดยทันทีไงแดงก็จะทิ้งหน้าไปก่อน พอทิ้งหน้าไปเนี่ย มันก็จะมีความมันของรีมูฟที่เราเคยล้างไปก่อนหน้านี้ มันก็จะเข้าไปอุดตันรูขุมขน แล้วก็ทำให้แดงเกิดสิวง่ายขึ้น นั่นก็เลยเลือกที่จะมาใช้เป็นสูตรน้ำซะมากกว่า แล้วก็ตัว Biore ตัวนี้นะคะ นอกจากเขาจะเป็นสูตรน้ำแล้วเนี่ยเขายังเป็นสูตรน้ำเกลือด้วยนะ เป็นน้ำเกลือจากธรรมชาตินะคะ แถมยังมีใบชิโซมินที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวได้ดีอีกด้วย นั้นก็เลยจะชอบใช้ตัวนี้เป็นพิเศษค่ะ ถ้าดูจากปริมาณก็คือแดงใช้มาเยอะมาก แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่แดงใช้จริงๆจังๆเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ คือเป็นของ Biore เหมือนกัน แต่คนละสูตรกัน อันนี้ก็จะเป็น Biore Makeup Remover Perfect Cleansing Water อันนี้จะเป็นสูตร Soft Ten Up นะคะ หรือก็คือเหมาะสำหรับคนผิวธรรมดาและผิวแห้งนั่นเอง คือตัวนี้มันจะทำให้ผิวอะดูชุ่มชื้นขึ้น นุ่มเด้งขึ้น แล้วก็ยังมีผสมของ Moisturizer ด้วยที่ทำให้แบบผิวมันดูเด็ก ดูมันดู bright อะไรอย่างเงี้ย แต่สูตรเนี้ยเขาจะใช้เป็นน้ำแร่นะคะ ไม่ใช่น้ำเกลือ แล้วก็ตัวเนี้ยแดงจะใช้เฉพาะวันที่แบบแดงไม่ได้แต่งหน้าหนัก หรือบางวันที่แบบไม่ได้แต่งหน้าเลยก็จะใช้เป็นสูตรนี้แทนนะคะ แล้วก็เวลาเช็ดเนี่ย ถ้าถามว่าเช็ดสะอาดไหม จากส่วนตัวนะ ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือแดงใช้แค่แบบสำลีสองสามแผ่นอะไรเงี้ยแดงก็รู้สึกว่ามันแบบสะอาดมากๆ แล้วก็แบบสบายผิวสุดๆ เพราะว่าผิวมันไม่แห้งเลยนะ มันดีมากๆเลย คือด้วยความที่แบบเป็นคนผิวมันเนาะ แล้วมันมีบางช่วงที่แบบเป็นคนผิวแห้งด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบรวบตัวเองกลายเป็นคนแบบผิวผสมไปเลย หรือผิวธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ แต่นั้นก็จะสลับใช้กันนะคะ แบบบางที วันไหนแต่งหน้าหนักๆ หรือแบบหน้ามันมากๆ ก็จะใช้เป็นสูตรนี้ของ Acne Care แต่ถ้าวันไหนแบบไม่แต่งหน้าเลย หรือบางทีแต่งหน้าน้อยๆ ก็จะใช้เป็นสูตรนี้นะคะ สูตร Soften Up แล้วก็นะคะมีคนถามแดงมาว่าแดงใช้ cleansing ไหม ใช้ remover หรือเปล่า คำตอบคือใช้นะคะ คือด้วยความที่แบบแดงเป็นคนแต่งหน้าด้วยเนาะ แล้วก็บางทีอ่ะ แดงจะบอกยังไงดี คือแดงจะบอกแบบนี้ดีกว่า ก็คือเราอ่ะจะแต่งหน้าไหม หรือบางทีไม่แต่งหน้า หรือบางทีเราทาแค่ครีมกันแดด หรือบางทีเราทาแค่สกินแคร์อย่างเดียวอ่ะแดงก็แนะนำว่าเออแบบใช้เถอะ cleansing อ่ะ ใช้เถอะ remover อ่ะ เพราะว่าบางทีล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าอย่างเดียวอ่ะ มันอาจจะไม่สะอาดพอนะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างแดงอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนสมัยตอนแบบมหาลัยอย่างเงี้ยย้อนกลับไปเลยนะ คือบางทีแดงอ่ะออกจากบ้านเลย คือแบบทาแค่สกินแคร์แล้วก็ทาแค่ครีมกันแดดแล้วก็ออกจากบ้านเลย หรือบางทีแบบไม่ทาครีมกันแดดอย่างเงี้ยทาแค่สกินแคร์ก็ออกจากบ้านเลย พอกลับมาแบบล้างหน้าอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะสะอาดแล้วใช่ไหม แต่ล้างไปนานๆแบบล้างไปบ่อยๆเข้าหลายวันเข้าอ่ะ อยู่ๆสิวมันขึ้นแบบพวกสิวผดตามหน้าผาก เพราะว่ามันจะมีหน้าม้าใช่ไหม แล้วก็บางทีมันก็จะขึ้นพวกกรอบหน้าข้างปากอะไรเงี้ย คือมันก็คิดว่าทั้งๆที่แบบเราก็ล้างหน้าทุกครั้งนะทุกวันนะ แต่ว่าสิวมันก็ยังขึ้น แล้วก็บางทีอ่ะหน้ามันดูหมองมันดูคล้ำจนแบบทนไม่ไหวแดงก็เลยแบบเอา remover หรือ cleansing เนี่ยมาเช็ดหน้านะคะ ผลปรากฏว่าหูยที่สำลีเนี่ยคือเป็นแผ่นแบบดำปื้ดเลย คือบางทีเราล้างหน้าด้วยโฟมเราก็คิดว่ามันสะอาดใช่ไหม แต่ความจริงคือไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าไอ้ความสกปรกไอ้ความอุดตันอ่ะมันจะยังอุดตันอยู่บนใบหน้าเรา คือรูขุมขนเราอ่ะมันมีหนึ่งชั้น มันมีสองชั้น มันมีสามชั้นใช่ไหม บางทีถ้าหากว่าชั้นแรกทำความสะอาดไม่ดีอะไรเงี้ย หรือบางทีไอ้พวกครีมกันแดดเนี่ยมันจะมีการเคลมไว้ว่าแบบกันน้ำกันเหงื่ออะไรเงี้ย พอเราล้างหน้าด้วยโฟมอ่ะมันก็ล้างออกไม่หมดไง พอล้างออกไม่หมดนะคะ มันก็ยังตกค้างอยู่ สิ่งสกปรกมันก็เลยยังอุดตันอยู่ เพราะงั้นแดงก็เลยแบบแนะนำว่าเออใช้เถอะอย่างงกเลยอะไรเงี้ย คือบอกตัวเองด้วยนะ คือสมัยมหาลัยคือยังไม่ค่อยมีตังค์ไง ก็จะแบบมีอาการแบบงกพวก cleansing งกพวกโฟมล้างหน้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็แนะนำว่าใช้เถอะนะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สองแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนี้ก็คือขั้นตอนของการล้างหน้านั่นเองนะคะ โฟมล้างหน้าที่แดงเลือกใช้ก็จะเป็นนี่เลยจ้า อันนี้จะเป็น SENKA Perfect With You นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิม คือจริงๆแล้วอ่ะของ SENKA เนี่ยแดงจะมีอีกสองสูตร นั่นก็คือสูตรนี้ นี่เลยนะคะ นี่ก็คือแดงจะใช้แบบสลับกันไปนะคะ สามสูตรนี้เลย อืม เราจะมาไล่ให้ฟังว่าแต่ละตัวใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรสีฟ้าก็คือจะเป็นสูตรดั้งเดิมเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวที่ทำความสะอาดแบบล้ำลึกมากๆ คือล้างแล้วสะอาดสุดๆ แล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของแบบขจัดไขมันพวกส่วนเกินอะไรอย่างนี้ คือบางทีแบบแดงวันไหนที่แบบหน้าหมองคล้ำแบบหน้าไม่ใสหน้าไม่สว่างอะไรเงี้ย ก็จะใช้เป็นสูตรนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาเป็นสูตรที่ใช้ได้ทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม หรือผิวแพ้ง่าย ก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ นี่นะ จากที่เห็นเนี่ย ก็คือแบบมันจะมีความแบนก็คือใช้จริงนะคะ เออ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้เลย สูตรสีชมพู อันนี้คือดังเพิ่งได้มา แล้วก็ตอนนี้เป็นตัวที่เลิฟมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าสูตรนี้เขาจะเป็น SENKA Perfect with Collagen In นะคะ ก็คือสูตรนี้เขาจะมีผสมคอลลาเจนเข้ามาด้วยนะ แล้วก็เป็นอุดมไปด้วย Beauty Serum นะคะ ก็คือด้วยความที่แบบมีคำว่า Beauty Serum นะ เราก็เลยแบบหลงมานะคะ คือด้วยความที่แบบสีเขาน่ารัก มันทำให้เราน่าหยิบมาอ่านไงแล้วก็หลังจากที่ใช้ไปนะคะ จากความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็คือผิวมันนุ่มกว่านะคะ นุ่มกว่าตัวสีฟ้า คือมันคล้ายๆกันนะ จากที่ไปอ่านมา เขาบอกว่าสองตัวเนี้ย มันจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะให้ความแบบสว่างของผิว ส่วนตัวเนี้ยเขาจะให้ความแบบนุ่มเด้งผิวเรียบเนียน เด้งดึง เติมเต็มพวกร่องลึกอะไรอย่างงี้ด้วย ซึ่งตอบโจทย์กับแดงสภาพตอนนี้มากเลย เพราะว่าแดงเป็นคนมีร่องแก้มเนาะ อืม คือถ้าแบบมองในกล้องก็อาจจะไม่เห็น แต่ถ้าหากว่าเวลาแบบพูดหรือยิ้มเนี่ย มันจะขึ้นตรงช่วงตรงเนี้ย เห็นไหม เออ ข้างเนี้ยไม่ค่อยมี แต่จะมีข้างนี้ นะคะ ตัวเนี้ยก็เลยแบบ เออ เลิฟมาก แล้วก็กลิ่นเขาหอม แดงชอบกลิ่นเขานะคะ อืม เขาทำออกมาได้แบบน่ารักมาก ให้ความสัมผัสของเนื้อโฟมคือนุ่มกว่าด้วยนะ นุ่มกว่าสีฟ้านะคะ อืม แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะ ตัวเนี้ยสีฟ้าเนี่ยก็คือยังไม่ทิ้งนะ ก็คือยังใช้ต่อ เพราะว่าตัวเนี้ยเขายังให้แบบความแบบผิวสว่างอยู่ แต่ตัวเนี้ยเขาให้ความแบบ ก็ให้สว่างเหมือนกัน แต่เขาจะเน้นไปทางแบบคอลลาเจนมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือสีนี้ขวดสีเขียว SENKA Perfect with Acne Care นะคะ สูตรเนี้ยจะเป็นสูตรสำหรับคนเป็นสิวนั่นเอง คือตัวเนี้ยแดงซื้อมาเพราะว่าแดงเป็นสิว คือแดงจะมีเป็นสิวขึ้นบ้างปะปายนะคะ มันจะมีเป็นบางช่วงบางรอบอะไรเงี้ย แบบช่วงรอบเดือนอะไรเงี้ยของผู้หญิงอะ มันก็จะมีแบบสิวขึ้น สิวเห่อเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ย หรือบางทีแบบแพ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบผดขึ้นตรงบริเวณหน้าผากอะไรอย่างงี้นะคะ คือที่ซื้อตัวเนี้ยมาเพราะว่าเขาเคลมเอาไว้ว่า ลดการเกิดสิวใน สี่ สัปดาห์ ด้วย Salicylic Acid แล้วก็ Tokyo Chamomile Extract นะคะ อันนี้ถ้าออกเสียงผิดนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือนะก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปก็คือเป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นสิวใช่ไหม ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของขจัดสิ่งสกปรกสิ่งอุดตันที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว แล้วก็จากส่วนตัวที่ได้ใช้จริงๆจังๆนะคะ คือให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work จริงๆนะทุกคน ก็คือหมูแดงเป็นสิว แล้วหมูแดงก็ใช้ตัวเนี้ย คือหมูแดงไม่ได้นับวันขนาดนั้นนะว่าสิวมันจะหายเมื่อไหร่ แต่สิวมันยุบจริงๆค่ะ คือไอสิวที่มันเป็นพวกสิวผดอะไรเงี้ย คือมันยุบลงจริง แล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกว่ามันแข็งแรงมากด้วย อ่ะ แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ส่วนนะคะมันจะบอกว่าของ SENKA เนี่ย คือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เหมือนกันนะ คือก็อยากให้เป็นสปอนเซอร์เหมือนกัน แต่คือแต่ใช้แทบทุกสูตร คือยังมีสูตรสีอื่นด้วยที่ยังไม่ได้ลองนะ แต่จากที่ใช้สามตัวเนี้ยก็คือแบบเป็นลูกรักของแดงเป็นแบรนด์ที่แบบ love love เลย คือแดงเป็นคนผิวมันเนาะ ถ้าหากว่าไปใช้พวกเจลอะไรเงี้ยมันเพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มความอุดตันเข้าไปอีก ก็เลยแบบจะชอบใช้เป็นโฟมซะมากกว่า แต่ถ้าถามว่าแบบตัวที่มันเป็นเจลอ่ะ จริงๆก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกรักแล้วก็ไม่ใช่แบบตัวที่ใช้บ่อยก็เลยไม่ได้หยิบขึ้นมานะคะ อันนี้จะหยิบตัวที่แบบใช้บ่อยใช้เป็นประจำแบบจริงๆจังๆเลยนะ อืม แล้วก็สามตัวนี้นะคะแดงสลับใช้นะคะทุกคน แดงไม่ได้ใช้ทีเดียวทั้งหน้าแบบสามหลอดอย่างนี้นะ คือบางทีอะช่วงไหนคะแบบเออช่วงรอบเดือนหรือแบบสิวมันกำลังขึ้นแบบอย่างตรงเนี้ยแดงอะเริ่มเจ็บๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นสิวหรือเปล่าแดงก็จะใช้ตัวเนี้ยกันไว้ก่อนขวดสีเขียว ส่วนช่วงไหนนะคะที่แบบเหมือนผิวแบบไม่ค่อยนุ่มอะไรอย่างเงี้ย ผิวแบบเหมือนขาดคอลลาเจนหรือแบบร่องมันลึกขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรสีชมพู อืม แล้วก็ช่วงไหนที่แบบเออหน้าหมองหรือต้องการแบบความสะอาดแบบสุดๆ หรือช่วงไหนที่แบบหน้ามันแบบมันเมือกมันขนาดที่ว่าแบบรับไม่ได้แล้วรับตัวเองไม่ได้แล้ว ก็จะใช้เป็นสูตรสีฟ้านะคะ นี่เลย แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นทริค แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นทริคไหมแต่ไม่มั่นใจนะว่าแบบเออทุกคนรู้อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้คือจะเป็นทริคของแดงเองนะ คือถ้าแบบมีใครแบบมาถามว่าทำยังไงให้แบบสิวหายหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแดงก็ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเออใช้อันนู้นใช้อันนี้ได้ใช่ไหมคะแดงจะแนะนำเป็นแบบนี้ซะมากกว่า ก็คือเวลาเราล้างหน้าอะไรเงี้ย หรือทำความสะอาดหน้า แดงจะแนะนำว่าให้ทำความสะอาดหน้านานๆหน่อย อาจจะงง <laughs> งงสิ ต้องงงสิ คือการล้างหน้าค่ะ มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกว่าจะต้องล้างตัวไหนอะไรยังไงหรือแบบยังไง แต่ว่ามันอยู่ตรงที่ว่าเรารู้สภาพปัญหาของตัวเองจริงๆไหม อย่างของแดงเนี่ยเวลาจะเป็นสิวก็คือเป็นสิวจากการอุดตัน หรือก็คือแบบเป็นพวกสิวอักเสบ หรือบางทีเป็นสิวผดเพราะว่าเราแพ้นู่นนี่นั่นแดงจะใช้วิธีก็คือเวลาล้างหน้าเนี่ยจะวนโฟมให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่การวนโฟมบนใบหน้าเรานานมากๆเกินไปอ่ะ บางทีมันจะทำให้หน้าเราแห้ง เพราะงั้นเราต้องมีเวลาจำกัด ซึ่งของแดงอ่ะก็จะใช้เวลาในการวนโฟมบนใบหน้าประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ อ่ะ งงใช่ไหม <laughs> ก็คืออันดับแรกคือบีบโฟมลงฝ่ามือแล้วก็วนนิดนึงนะคะ ให้มันเกิดฟองให้มันเกิดโฟมเนาะ แล้วก็วนที่หน้าต่อเลย ก็คือบางทีอ่ะดาจะวนที่หน้าหน้าแล้วก็นับเลขในในใจหรือไม่ก็คิดเรื่องอื่นไป หรือบางทีอ่ะเราจะเปิดเพลงสักเพลงนึงแล้วก็ล้างตั้งแต่ต้นเพลงจนเพลงจบเราก็ล้างออกอะไรเงี้ย มันจะให้ความรู้สึกว่าผิวมันสะอาดสุดๆสะอาดมาก แล้วก็รู้สึกว่าสิวโอกาสการเกิดเนี่ยมันน้อยกว่าตอนที่แบบว่าเราแบบล้างหน้าแป๊บเดียวอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างอย่างนี้ให้เพื่อนๆเห็นภาพดีกว่า เหมือนกับการที่แบบเรากินข้าวเสร็จแล้วเราต้องล้างจานเนาะ บีบน้ำยาล้างจานลงลงฟองน้ำฟองน้ำขัดหม้อ <laughs> ฟองน้ำฟองน้ำล้างจานใช่ไหม แล้วเราวนจานหนึ่งรอบ อืม เราก็รู้สึกว่ามันไม่สะอาดใช่ไหมคะ เราก็ต้องวนต่อไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าจานอะมันสะอาดแล้ว แล้วเราค่อยไปล้างน้ำถูกไหม มันเหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับการที่เราล้างหน้าเลย ก็คือถ้าเราแบบลงโฟมทั่วหน้าแล้วถูหนึ่งรอบสองรอบสามรอบ แล้วเรารู้สึกว่าเออมันสะอาดแล้วเราก็เลยล้างออก บางทีอ่ะมันอาจจะมีการอุดตันอยู่ เพราะอย่างที่บอกไป ผิวของเรามันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว มันมีสองชั้น มีรูขุมขนอีกอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะงั้นเราก็ต้องใช้เวลาในการล้างหน้าให้นานขึ้นเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็มีคนถามแดงมานะคะว่าแดงใช้โทนเนอร์ไหม ใช้แบบหลังล้างหน้าใช้อะไรบ้างนะคะ คือแดงจะบอกว่าโทนเนอร์เนี่ยแดงไม่ใช้ค่ะ คือด้วยความที่แบบนะเคยใช้นะ เคยใช้มาก่อน แต่ว่ารู้สึกว่าการใช้โทนเนอร์ของแดงอะมันทำให้ผิวแดงมันแห้งแบบแห้งมากๆ เวลาลงครีมสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนสกินแคร์มันไม่ค่อยติดหน้า มันไม่ค่อยดึงลงไป มันไม่ค่อยแบบชุ่มชื้น ก็เลยรู้สึกว่าการใช้โทนเนอร์สำหรับแดงอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับผิวแดงสักเท่าไหร่ แดงก็เลยไม่ใช้โทนเนอร์นะคะ แต่แดงจะใช้เป็นตัวนี้แทนค่ะทุกคน ก็คือ Mona Herb นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นน้ำตบเห็ดนะคะ ก็คือจะมีเห็ดถึงสามชนิด ก็คือจะมีเห็ดหลินจือแดง เห็ดถั่งเช่าหิมะ แล้วก็เยื่อไผ่เห็ดนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคือแดงใช้เป็นตัวแรกของการแบบลงสกินแคร์เลย คือเป็นตัวที่แบบปรับสภาพผิว แล้วก็ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบปรับผิวทำให้แบบสกินแคร์มันลงได้ลึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิว เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ลดอาการการอักเสบของผิว แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของพวกผดผื่นอะไรเงี้ย หรือผิวที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงไม่แน่นอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ เพราะว่าในเห็ดเยื่อไผ่เนี่ยเขาจะมีสารสกัดจากไฮยาลูรอนิกที่เป็นโมเลกุลทั้งใหญ่และก็โมเลกุลเล็ก คือจริงๆแล้วไอ้โมเลกุลใหญ่กับโมเลกุลเล็กอันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนั้นมากเท่าไหร่นะคะ แต่จากคำที่ว่ามีไฮยาลูรอนิกเนี่ย คือคำนี้มันแปลว่ามันช่วยในเรื่องของผิวนั่นเองนะคะ ก็คือพวกเติมร่องลึกเติมร่องริ้วรอยอะไรเงี้ยให้มันแบบตื้นขึ้นให้มันแบบฟื้นฟูขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้นะคะคือเขาอะมีรีวิวไว้ว่าช่วยในเรื่องของทุกปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวมันหรือผิวผสมหรือผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ถ้าใครที่แบบไม่แพ้เห็ดนะคะ ก็คือตัวเนี้ยแนะนำเลยใช้ได้ดีมาก แล้วก็ราคานี่คือไม่แพงราคาคุ้ม แล้วก็เป็นออร์แกนิกด้วย เป็นแบรนด์คนไทยทำขนาดนะคะก็คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ใช้ได้นานๆ ใช้ได้คุ้มมากๆอืมซึ่งตัวเนี้ยคือแดงอะ love มาก คือบางทีนะแดงไม่ได้ใช้แทนโทนเนอร์อย่างเดียวนะคะแดงใช้แทนมาร์กได้ด้วย ก็คือเทใส่สำลีแบบชุ่มๆเลย แล้วก็โปะให้ทั่วหน้านะคะ มันก็จะได้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยคือแดงใช้ไปเยอะมากนะ แต่แบบลดไปนิดเดียวเองอะคือใช้ทุกวันเลยนะคะ คือใช้แบบตอนเช้ากับก่อนนอนเนี่ย คือใช้เยอะมาก อืม ใช้เป็นตัวแรกของการลงสกินแคร์นะ คือตัวเนี้ยก็มีคนถามแดงมาพอสมควรนะ แบบบางคนก็ซื้อไปตามซื้อใช้ ก็มีบางคนที่มาบอกว่าเออแบบพี่ครับเออแพ้อะ แพ้ใช้ตัวนี้แล้วแพ้อะไรเงี้ย คือบางทีอะมันเป็นออร์แกนิกก็จริงอะแต่บางคนแบบแพ้ที่ส่วนผสมอะไรเงี้ยมันก็แนะนำว่าเออถ้าใครแพ้เห็ดก็ก็แนะนำว่าให้ผ่านไปก่อนดีกว่านะคะแต่ตัวนี้คือมันเป็นลูกรักของแดงจริงๆ คือคลิปนี้แดงพยายามที่จะหยิบตัวที่แบบใช้เป็นประจำใช้บ่อยๆขึ้นมาพูดให้ฟังเนาะแดงอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าสภาพปัญหาผิวของแต่ละคนเนี่ยคือไม่เหมือนกันเนาะ อย่างแดงก็จะเป็นแบบผิวมันแล้วก็มีแห้งบ้างอะไรเงี้ย หรือบางคนเนี่ยแบบผิวแห้งแต่ว่าแพ้ง่ายอะไรเงี้ย คือสภาพผิวของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ เพราะงั้นเวลาเราจะเลือกไอเทมสักชิ้นหนึ่งในการแบบช่วยดูแลผิวของเรา หรือว่าแบบทำให้ผิวของเรามันดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ดูที่ปัญหาผิวของตัวเองเป็นหลักนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมดูที่ส่วนผสมด้วย เพราะบางคนแบบแพ้อย่างที่ว่าไปแพ้เห็ดหรือบางคนแบบแพ้ไซลาไซลิกอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าอย่าลืมดูที่ส่วนผสมด้วยนะคะ โอเค นี่ก็เป็นไอเทมสำหรับการทำความสะอาดหน้าเนาะ ก็แอบมีบางตัวนะคะที่แบบนอกเรื่องนอกราวไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นไอเทมที่แดงรวบรวมมา แล้วก็เป็นตัวที่แดงชอบใช้ใช้บ่อยใช้เป็นประจำนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังลังเลใจอยู่ว่าอยากจะเลือกใช้ตัวไหน อยากจะใช้อะไรยังไงนะคะและถ้าหากว่าใครอยากจะให้แดงทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกหรือคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเทมกันข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแดงด้วยนะ วันนี้แดงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย